เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม World of Tanks นะครับ เอ่อผมก็มาเล่นกับพี่ริโตะนะครับผมก็เนื่องจากว่าคลิปนี้ผมอัดหน้าจอ และเสียงมันไม่ตรงกันนะครับพอตัดแล้วมันลำบากมันจะมีบางฉากที่มันไม่มีเสียงผมก็เลยต้องพูดเอานะครับก็ ขออภัยนะครับผมก็จะใส่เพลงเข้าไปนะครับถ้าติดลิขสิทธิ์ก็ผมก็ยอมๆแล้วกันนะเพื่อท่านผู้ชมผมทำได้แน่นอน อ่าโอเคเดี๋ยวมาเราเริ่มกันดีกว่า โอเคพี่โตะเล่นรถถังอะไรเอ่ยชิ ชิหะนะครับ แต่ผมไม่เรียกชิหะนะผมเรียกชิบหายนะครับผม ส่วนผมเล่นทีสสี่นะครับผม อ่ามาดูซิว่ามีอะไรมั่ง ซูมเข้าซูมออก อืมฟาดทางนี้ โอ้ยเจ็บคอเว้ย เอาละเดี๋ยวผมไปฝั่งขวาแป๊บหนึ่ง เมื่อจะเห็นบางอย่าง ผมก็พอรู้เรื่องรถถังมาค่อนข้าง นิดนึงนะไม่ได้เยอะมากหรอก โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวซูมแป๊บ ตีขวาออกไปเลย อย่างนั้นก็มีที่กำบัง ยิงจากระยะไกลกระสุน damage มันก็เบาลงโว้ย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ทำไม เรามาอยู่ด้วยกันแล้ว มันเลื่อนรถกันแปลกๆเว้ย เฮ้ยไม่ใช่ โอ้ โอ้ของแรงมาทีได้ทีสามสี่เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย เอาไม่เป็นไรไม่ต้องไปกลัว มันยิงเราไม่เข้าหรอก เออมันเหลือเราเมื่อกี้นี้ อ่าฮันนี้ใครอยู่ข้างล่างอ่ะอือหือทีสามสี่หวัดดีนายไม่คู่ควรกับรถถังรัสเซียเพื่อน มันต้องเป็นฉันแต่เพียงผู้เดียว หันหน้ามาทางนี้ get over here เจอโอ้สวัสดีพี่โต เอ๊ะอืมชิบหายแย่งกูได้อีกแล้ว มันลาดผมมาท่านผู้ชม โอเคขึ้นไปจัดการมาทิด้าต่อถึงเกาะจะหนา อ้าวสวัสดีคุณหนูลูกผู้ดี อ่าเจ๊เจ๊ โอ้นอกจากยิงไม่เข้าแล้วมันยิงผมเข้าด้วยไม่เป็นไร ตุยหลังดีกว่า เราต้องตุย พอดีผมชอบตุยนะอืม เออโดนยิง ฮันไหมอ้าวเจอคุณหนูลูกผู้ดีคันหนึ่งมึงตาย อ่ะยิงสิไว้ ยิงสิไว้ อย่ามาทางนี้เฮ้ยเอื้อ ตายตายข้างหลังนะมันจะยิงผมตายที่มาทีได้เออขอบคุณมาก เออพี่โตผมจะตายแล้ว ยิงมันเชอร์แมนนะยิงมัน ยิงมันไอหัวขวด อืมซ่อมแป๊บ ไม่ ตายเออ ไปต่อเว้ยไปต่อ มาเลยสองแล้วรอบนี้ผมจะต้องชนะจะ อืม ตอนนี้แต่แตกกูเลยเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย ฮัลโหลอะไร วิอะไรอ่ะ อันไม่ใครอยู่ข้างหลังฝั่งนู้น โอ้มีคนกำลังยีดจืด เอ้ยเดี๋ยวเพิ่งสังเกตพี่โตตายตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย น่าเศร้า ไปต่อเว้ยไปต่อเว้ย ไปเว้ยไปเว้ย วิ่งแบบพี่ตูนบอดี้สแลม ไม่ใช่เควีเคเคเควี เอ็มเอฟ หลักๆแล้วกู เอาไปเว้ยไม่เป็นไรมันขับเคลื่อนช้ารหัสปลอมช้าเดี๋ยวมันเจอกูนี่ เค วี วัน งั้นเหรอฮะคิดว่า เค วี วัน แล้วมันห้าวนักเหรอฮะ นี่เดี๋ยวเจอคนอย่างผมนี่ ยิงมันเลยลูกอื้อฮือแตก เอะไรเหลือมันคนเดียวถึงมันจะยึดจุดได้ไม่เป็นไรไม่รู้จะชนะหรือแพ้ วิ่งไปแบบพี่ตูนบอดี้สแลมนะฮะ อ้อไม่น่ารอดไปไม่น่าทันวะ ผมจะอัดตูดมัน Get over here โอ้ โอ๊บโอ๊บฉันแพ้ไงเลย โอ้ โอ้ไม่นะ ไม่แพ้แต่เอ้ยอย่างนี้ที่ได้มาเจ็ดพัน อืม อย่างไรเอ๊ะผมใช้ทีสามสี่หรอไม่ใช่ดิผมใช้ เอ ยี่สิบ โอ้ ผมมองผิดเว้ยรูปทรงคล้ายทีสามสี่ใช่ไหมเลย ต้นชื่อพูดทีสามสี่แต่ผม ผมไอคือตอนเล่นน่ะผมลืมไปแล้วว่าใช้ เอ ยี่สิบเนี่ยตอนนั้นคือไอเนี่ยคือคลิปที่ดองไว้คือไม่ได้คลิปเพิ่งถ่ายแล้วก็มาพากเลยคือนึกว่าคลิปดองแล้วคือผมพากแล้วแบบ ภาพหน้าจอมันแบบไม่ได้ชัดมันอะ <laughs> คือมันไม่ได้ชัดสำหรับตอนที่ตัดอะนึกออกปะแต่พอลงอะมันชัดมากเลยนะ โอเคผมจะไม่เอาเป็นข้ออ้างเราเริ่มเลยกันเลยดีกว่า วิ่งไปเลย อื้อหือ ชิบหายอยู่ข้างหลังผมด้วย โอเค อย่าเล่นนะพี่โตนะ <laughs> ด่านนี้เล่นทีไรแล้วไม่เคยชนะทุกที เอ็ม โฟร์ Sherman อย่างนั้นเลย อืม เอาไปจะ เอออยู่ฝั่งนี้กันหมดเลยแล้วจะมาปาดหน้าผมทำไมเนี่ยฮัลโหล วิ่งไปเลยวิ่งแบบไปแบบพิตบอดี้สแลม เป็นอะไรกับพี่ตูนก็ไม่รู้ เวลาให้เราต้องพูดคำนี้ตลอด ฮันนี่ คิวอยู่หลังหินแล้วมันเก่าเลย ไปเว้ย เร็วๆลูกเอ้ย เรามันเป็นรถถังรัสเซียมันต้องวิ่งเร็วปาทันตีน ยิงมันเลยลูกเอ้ย นั่นแหละ อย่าให้มันหันมาข้างหลังเราได้ เอ๊ะ มีชิดุกับคันนี้เงี้ยเลย อันนี้อะไรวะ เอ็ม เจ็ด เอ วัน เงี้ยเลย เอ๊ะ ใช่ปะ เออ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ ใครอ่านชื่อได้อ่านนะผม ตอนภาพผมไม่ค่อยเห็นเนี่ย ตาย ไออเมริกัน อเมริกัน เอื้อ เอื้อ ตายแล้ว ไม่ใช่ผมนะ มันนะ ไม่เป็นไรนะเพื่อนนะ นายยังมีโอกาสแก้ตัว ไว้รอบหน้า ไว้รอบหน้า อืม รอบนี้มันดีจริงๆนะเออ เกลียดการพากย์เสียงหลอกของตัวเองมากเลยนะ ครับจะอันนี้โฟเอายิงกูไม่เข้าหรอก เออ โอเค เข้าก็ได้ ถอยลูก ถอยเลยลูก อยู่หาตีนเลยลูกเอ้ย เดินหน้าอัดเกิดมัน อยู่ข้างหลังนั่นเหรอ ผมยิงเข้านะครับ ยิงทะลุไม้เนี่ย คนจริงไม่ทำกันอย่างนี้หรอก ออกมาสิสารเลว เฮ้ ก็ต้องขออภัยนะครับที่มีคำหยาบนะครับ มันเป็นนิสัยของผมไปแล้ว แต่ผมจะพยายามพูดเอาให้ได้น้อยที่สุดนะครับผม เฮ้ย ลื่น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 เฮ้ย อื้อ เจ็บ เอ้า ลงมาข้างล่างเลยเลย เออ เพื่อนหวัดดี หวัดดี เอ็ม เจ็ด หวัดดี โอเค วี วัน หวัดดี อยู่ข้างหลังนายไม่ได้ เพราะว่ามันมีคนกำลังตุ้ยเราอยู่ เอ้า เอ้า วิ่งไปแบบมิตูบอดี้สแลมอีกรอบหนึ่ง ฮันไหม แกยิงฉันไม่โดนหรอกฮันไหม เอาสิ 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 เค วี วัน เล็งผมอยู่ เอาสิ เอ้ยแกยิงฉันไม่ทันหรอก ไอ้หัวขวด อืม ยิงไม่ทันละสิ เออ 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 โอเค ได้ก็ได้ และพี่โตผมก็ ไม่รอด เอ๊ะ นั่นคือผมเหลือคนสุดท้ายงั้นเลย เออเฟกจังเลย มาด่านต่อไป ไปเลย อืม เจอผมอีกแล้ว วิ่งไปรับลูกปืนนะครับ จังหวะนี้ คือตอนเนี้ย ตอนที่อัดอะผม อัดหน้าจอมันควรได้ยินเสียงพี่โตนะ แต่คือ มันเป็นอะไรไม่รู้อัดแล้วไม่มีเสียงเพื่อนนะ คือผมก็เซ็งนะ ก็แบบ ทำใจว่าพากเอาเดืออะไรเงี้ย แต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยผมก็มีคอมพิวเตอร์ใช้ในการโทรได้อยู่ เอาละ ขึ้นไปเลย ฮันนี่คิดว่าอยู่ข้างบนมันเก่าเลย กิฟลี่งั้นเหรอ นายคือกิฟลี่งั้นเหรอมีกิฟลี่นะนายรู้จักไหมนายยิงฉันไม่ทันหรอกอืมจะโอ้ยิงทันด้วยโอ้ป้อมมันหันเร็วดีเว้ย โอ้ป้อมโอ้ป้อมมันเล็งมาทางเรา โอ้ โอ้เออชิบหายแล้วกู แกยิงฉันไม่เข้าแล้วกิฟลี่เพราะว่าวันนี้วันตายของนายแล้ว เออ โอ้โอ้แมงโอ้โอ้โอ้บังกูทำไมล่ะพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวฮัลโหลเดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยววิ่งแบบพี่ตูนบอดี้สแลมเลยพี่ วิ่งเออ คุยอีกแล้วเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูพี่โตกันบ้างนะครับจังหวะนี้ ฮันแซ่เก็บหนึ่งโอ้อย่างรอเลยครับท่านผู้ชมโอ้โห เกลียดมากเลยเสียงตัวเองนี่ เอาเว้ยเอาเว้ยยังไง ยังไงกิฟลี่เหรอใช่วะ ใช่ใช่ใช่ ยิงไปเลยพี่โตะอัดตื่นมัน อัดตื่นมันเลยพี่อาจจะ เออ โอ้โอ้แมงลงมาข้างล่างเลยโอ้ถอยเลยพี่ถอยยาว ถอย เออเออโอ้แมง โอ้ โอ้ถูกล้อมแล้วโอ้ วิ่งไปเลยวิ่งวิ่งไปพี่ตูนบอดี้สแลมเลยนะพี่นะ เอื้อ